สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเล่นงานวัดละมุด จังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อนๆอำเภอนครชัยศรี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัดที่มีความเก่าแก่นะครับ
เรือนี่ล้น นะล้นเลย นะครับและเมื่อวานก็มี
หลวงพ่อพระประธานเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นการจัดงานวัดที่ยิ่งใหญ่มาก
เทศด้วยอ่ะตอนนี้นะครับ ไปโดนไปแจ้งโน่น ไป
และวัดนี้นะครับมีลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ขึ้นไป
มาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
รวยขอให้รวยนะ
ด้วยใจนะครับเพื่อนๆมาช่วยกันดูแล
ค้าขายก็ขอให้มีกำไรเยอะๆจะได้เป็นเศรษฐีไวๆจะได้รวยเร็วอ่ะน้องสาวน้องชาย
ร่วมใจกันดีมากๆ และมีของกินของอร่อยแบบชาวบ้านนี่ครับมาร้านนี้ครับเพื่อนๆ
มาอีกแล้วอีกหนึ่งร้อยบาทโอ้ยทางโน้นก็อีกหนึ่งร้อยบาท
เป็นปลาหมึก ปลาหวาน
ทางโน้นอีกยี่สิบบาทต่อแถวกันไว้นะติดพระป่าลอยฟ้า
หอยหลอด หอยพิมพ์ แล้วก็ปลาหมึกไข่ ย่างและ
บุญที่สูงที่สุดในงานนี้จ้ะแม่จ๋าพี่จ๋า
น้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มหวานนะครับเพื่อนๆ หาทานยากนะครับแบบนี้
มีโอกาสแล้วแวะเวียนกันมา
น้ำจิ้มจะออกหวานๆมันๆเค็มๆนะครับ
นอนก็ดึก เออมาก็จะมืด
แล้วก็เผ็ดๆ อร่อยมากครับเพื่อนๆ
กลับก็ดึกนะ
นี่ครับ
เออวันนี้เออแกงอะไรแกง
อันนี้เป็น หอยหลอดนะครับเพื่อนๆ
มะเขือ
หายากนะครับ
อร่อย
และที่สำคัญมาละสิบบาทอย่างเยอะครับเพื่อนๆ
จัดเต็มเต็ม
มีหนวดปลาหมึกด้วยนะ
นะเออบุญเป็นของเรา
ในราคาแค่มาละสิบบาทเท่านั้นเอง
นะ จะน้อยจะมากอะไรก็แล้วแต่
ดูครับเพื่อนๆ
โพเงินโพทองโพ
เป็นร้านโปรดผมเลยครับร้านนี้
นะครับ
หมึกแห้งย่างสูตรโบราณราดน้ำจิ้ม
ตอนนี้ถนนคนเดินก็เริ่มมีเรื่อยๆนะ
เจ้มจ้นอร่อยมาก
ว่าเอาเราตามสบายของเรา
นี่ครับดูลูกศิษย์เขาครับเพื่อนๆ
นะครับอ่ะมากัน
และวัดนี้นะครับพื้นที่คือกว้างขวาง ร้านค้ามีเป็นร้อยร้านค้าครับ แต่น่าเสียดายนะครับเพื่อนๆ มีแค่ถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคมเท่านั้นเอง
ตัวอะไรเนี่ย
นี่ครับร้านค้าแต่ละร้านนี่คือแบบ
ตอนนี้คุณ ประเสริฐมาแล้วเดี๋ยวให้ประเสริฐ
ชาวบ้านชาวบ้านมาทำนะครับเพื่อนๆ และเข้มข้นอร่อย
คุณประเสริฐประชาสัมพันธ์ต่อ
อย่างร้านนี้นะครับก็เป็น
ขายดีนะ พ่อเปียกพ่อเปียกนะ อ่ะอนุโมทนาบุญนะครับ